เฮ้ฮัชชา ลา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  ลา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  ตามตำรับเรียนรู้ไว้ครูก่อนขอย่อก่อนขึ้นพนมก้มเกศา น้อมคำนับกราบครูที่บูชาตามตำราสืบสร้างแต่ปางบัน Happy ยายายา Happy ยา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  องค์พระพิฆเนศวรควรกราบเท้าเทพเจ้าผู้ฉลาดใจอาจหาญมีพระเศียรเป็นคชาปัญญาชาญปาฏิหาริย์ฤทธิมีสี่กอง Happy ยายายา Happy ยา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  พระเกรโกฏนาเนื้อก็เหลือฤทธิ์ ทรงประดิษฐ์นาฏศิลป์มาสั่งสอน พระกสบปัญญาสดสร้างบทกลอนโขนละครฟ้อนรำเป็นตำรา Happy ยายายา Happy ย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 า องค์พระเพชรรู้กันก็ชาญฤทธิ์ ผู้เริ่มคิดเพลงไว้ให้ศึกษา ครั้งทั้งที่ดีสีปีชวา รำมนากลองโคนตะโพนไทย Happy ยายายา Happy ยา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  เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก ไทยเห็นแปลกนำมาแปลที่แก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทยแสดงที่ไรเริ่มที่แรกแขกทุกทีฮ่าฮ่าเฮเฮฉันชมลิเกดีดี
ยุให้รำตามไม่รู้ รับบทเป็นหัวเรือใหญ่ หนุนนำอำนวย ช่วยร้านชาย สร้างเรื่องเชชัยชุนเฉียว ตำแหน่งรุ่ง พยุงลาน ให้อยู่ในด้าน เหนือระดับ ผมคอยกำกับ อยู่ใกล้ๆให้หลานละวาด ลวดลายลดเลี้ยว
เศร้าที่สุด บุตรฝ่ายซ้ายไรความสดใส สุขสันต์ บัลลังก์ไม่สม ผมฟุ้งซ่านบิดาจัดสรร เพียงเสียว แย่งชิงพระแสงแข็งดังเสา ฝ่ายซ้ายต้องเศร้า สีเสียว ฉันไม่เข้าใจเลยว่า เมื่อฟ้าทรงข้าสุริยนต์เกิดมา ทำไมต้องสนไอ้สนธยามาเป็นมารหัวใจด้วย
เขาว่าลิขิตของฟ้า มันไม่สู้ความมานะบากบั่นพยายามของตัวเองเราได้หรอก หลานเอ้ย จำไว้เถิดว่า ตราบใดที่ยังมีพระเจ้ารุง และเสด็จแม่อุบลรัศมีของเจ้า เจ้าจะต้องเหนือไอ้สนธยาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เรื่องการเมืองนะมันไกลตัวพักไว้ก่อน มาทำในสิ่งที่ควรทำตอนนี้ดีกว่า แสดงความเป็นผู้ใหญ่ให้ บิดาเจ้าเห็น สุริยนต์เอ้ย หาเมียสักคนสิวะ
ท่านลุงพูดน่ะพูดง่าย แต่หญิงใดเล่า ที่จะเหมาะสมกับข้าสุริยนต์
<laughs> พระหลานหลวงเรวดีไง
เรวดี จะเป็นไปได้ยังไงท่านลุง ในเมื่อเรวดี เป็นพระคู่มั่นของเสด็จพี่สนธยาไปแล้ว
ก็แค่คู่มั่นกัน ยังไม่มีอะไรเกินเลยกัน อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนกันได้ ถ้าเจ้ากล้า หาโอกาสรวบหัวรวบหาง เอาเรวดีทำเมีย ได้สมรักเจ้าด้วย แล้วได้ขยี้หัวใจไอ้สนธยาด้วยไม่ดีละหลานเอ้ยฮะ
<laughs> ตกลงท่านลุง ฉันจะทำตามอย่างที่ลุงว่ากันแล้วกัน <laughs> เรวดี อีสนธยา
อย่าเกียจเกลือไกลเฮ้ยใจต้องกล้า สุริยนต์พลานยา อย่าช้าใหญ่
ขอบคุณท่านลุงมาก แผนการนี้ข้าจะทำให้สำเร็จเป็นจนได้ จะไปหาเรวดีเอ่ยยอดดวงใจ ดังลุงว่าเอาไว้ คงสมปอง
อวยชัยให้พรหลานข้าโชคดี ลุงจะรอฟังข่าวดีจากเจ้า
แล้วเจอกันท่าน
โชคดีไอ้หลานรัก
ประยุรยาตชาติสยาม เหมือนดอกไม้งาม สวย สวย ไม่ สางอยู่กลางสวน ลมโชยโหยหวนกลิ่นหอม หญิงงามไม้งาม ตามสไตล์พมรตอนไต รุมตอม วันนี้ดอกไม้สวยจังเลย
ขอ รอเธอด้วยใจอาทร ขอ วิงวอนให้เธอมอบรักฝากใจ เพียงแม้เศษเสี้ยวหรือไทยมอบนาทีก่อนตาย ด้วย หัวใจเมตตา ของเธอ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ เจ้าคือใครจ๊ะเนี่ย
ค่อยมีนามว่าหนานอินตาเด้อ
หลานอินตา
ค่อยอ่ะมีหน้าที่ดูแลสวนที่นี่ก็เลยมาอยู่ที่นี่ได้แม่พนายอย่าเพิ่งว่าอีกอย่างเด้อ ระหว่างที่ค่อยเดินทางเนี่ยเจอดอกไม้งามงามงามเหมือนแม่พนายบ่มีผิด ค่อยอ่ะ เก็บเอามาให้แม่พนายเด้อ
มาให้ฉัน
สวยบ่สวยบ่
สวยมากจ้ะ ขอบใจนะ
หุ่นนะหุ่นนะ แม่พนายฮู้บ่ คนบ้านค่อยอ่ะผู้สาวรับดอกไม้จากผู้บ่าวแสดงว่าผู้สาวรับรักผู้บ่าวแล้วแม่พนายฮักค่อยแม่นบ่ แม่นบ่
คงจะไม่ใช่แล้วล่ะนานอินตา แล้วถ้าเราทำแบบนี้ล่ะ
แม่พนาย
นานินตา
อุ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยอย่าทำค่อยโอ๊ย
อย่าทำก็
เสด็จพี่สุริยนต์
โอ๊ย
อย่างนี้อย่าทำกับ นานินตา เร็วดี หลีกทางพี่ไป
อย่าทำเขาเลยเพคะ
ชะไอนานินตาเออ ยายอวดดี เดี๋ยวจะกลายเป็นผีเง เอ่ยฟังปราศัย อา
ได้ฟังเอ่ยฟังคำเอ่ยคำข่าวใคร ให้เจ็บเอ่ยเจ็บใจ เอ่ยในครานี้
กูจะสั่งสอนให้มึงได้รู้ ว่ามึงกำลังเล่นอยู่กับใครไอ้นานินตา
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้
เฮ้ย
เสด็จพี่ เขาเป็นแค่ชายเฝ้าสวนอย่าทำเขาเพคะ
เอาโหด อีบัดซบ เข้ามา ไอ้ โอ้โหดูมัน
เอาบอเอาบอ
ทำ อีตายเถอะมึง โอ้ย
จำเอาไว้เด้อ มือหน้าเจอค่อยอย่าได้รังแกค่อยอีก
ไอ้นางอินเตอร์ไอ้นางอินเตอร์ โอ้ย โอ้ย อะไรกันเร็วดี พี่โดนทำร้ายอยู่เจ้าก็เห็นน่ะ เห็นอกเห็นใจพี่สักนิดไม่มีเลยหรือไง
เสด็จพี่ต้องการเหรอเพคะความเห็นอกเห็นใจ จะให้น้องเห็นอกเห็นใจได้ยังไง เขาเป็นแค่คนเฝ้าสวนแล้วไปทำร้ายเขาก่อนทำไมล่ะเพคะ
เรวดี เจ้าไม่เคยรู้เลยหรือไงว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่มีใจปฏิพัทธ์ด้วยเจ้ามาตลอด
เสด็จพี่ทรงรู้อยู่เต็มหัวใจว่าหม่อมฉันเรวดีมีพระคู่มั่นแล้วคือเจ้าพี่สนธยา
พระคุมันเหรอ
ใช่ไหมคะ
พระคุมันแล้วไง วันนี้เราเป็นผัวเมียกันแล้ว
อย่าเสด็จพี่
หยุดนะ
เรวดีเป็นอะไรหรือเปล่า พี่ ทนดู อยู่ไม่ได้ เพราะเขาคือคู่หมาย คู่มั่น พี่ต้อง ทำการขวางกัน สถานการณ์มัวเมีย
เป็นแค่คุมัน อย่าสำคัญให้มาก
เจ้าจะทำอะไร
กูมีสิทธิ์รัก โปรดรู้ อยากบอกนวลใหญ่ ว่า I love you
สุริยนต์
จึงมาร้องกูไกลเกลี่ย หยิบดาบขึ้นฟาด ตวัดฟับ
สนธยา ตั้งรับถอยร่อน
ด้วยความละห่ำ แทงซ้ำอีกคน
เสด็จพี่
ปัดป้องน้องตนตีนเตีย
เชิญฆ่ากูต่อ
พี่ขอแค่ตบ
สิวะ
เมื่อสามครั้งคง ค่อยเคลียร์
เอาสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสด็จอา
เสด็จพ่อเสด็จแม่ช่วยด้วยพี่ยังค่ะ
ชี้หน้าว่าตวาดเอ่ยว่าตวาด
เสด็จพ่อ
เลือดเลยพี่ค่ะเลือดเลย
ใหญ่จึง เจ้าถึงลงมือ เอ่ย
ไม่ยอมนะพี่ค่ะ
มาทำร้าย เอ่ย
ไม่ใช่พระเจ้า
ต้องมีอะไรแก้ตัวหรือไม่
แผลเยอะไหมเนี่ย
เอยโปรดก่อนฟังก่อน เอยฟังก่อน อย่าร้อนใจ กล่าวมิได้กล่าวมิได้กระทำ เอย อย่างที่เห็น เอย
งั้นหรือ
พระเจ้าเสด็จพ่อ
เสด็จพี่
เสด็จแม่
ถ้าพ่อไม่เห็นด้วยสายตา
ผมไม่ยอมนะพี่ค่ะก็ผมไม่ยอม
พ่อก็จะไม่เชื่อเลยว่าเจ้า เป็นพี่เขาแท้ๆแต่ไม่มีน้ำอดน้ำทน ดูสิ
เสด็จพ่อ
สุริยนต์ ถึงกับได้เลือดเยี่ยงนี้ เจ้าก็ทำการเยี่ยงนี้ ถ้าพ่อไม่ลงโทษ ก็จะเป็นเยี่ยงอย่างสืบต่อไป จำเอาไว้ให้ดีนะ ต่อไปจากนี้ พ่อขอกักกันบริเวณเจ้า ไม่มีคำสั่งของพ่อห้ามขึ้นเฝ้าเป็นอันขาด
ช้าก่อนพระน้องท่าน เด็กทำผิด ผู้ใหญ่ลงโทษ สมควรแล้ว ลูกเจ้าผิดอะไร ถึงลงโทษหนักขนาดนี้
ท่านพี่ ก็มองไปที่ใบหน้าของสุริยนต์สิ ได้เลือดถึงขนาดนี้ หม่อมฉันลงโทษสนธยา ก็สมควรแล้วพะยะค่ะ
สนธยาเจ้าทำหรือลูก
ไม่จริงนะพระเจ้าค่ะ ก็สุริยนต์ พยายามจะลวนลามพระหลานหลวงเรวดี ก้าวหม่อมฉันเลยเข้าไปสั่งสอน เหมือนพี่ที่ตักเตือนน้อง แต่บาดแผลบนใบหน้าของสุริยนต์กระหม่อมฉันไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะ
นี่จะลวนลามเรวดีเหรอ
เปล่าพี่ค่ะก็ผมไม่ได้ทำไม่ค่ะ
ขอเดชะอาจจะโทษไม่พ้นเกล้า เสด็จพี่สนธยาพูดมาหม่อมฉันยืนยันว่าเป็นความจริงทั้งหมดเพคะ แต่บาดแผลที่อยู่บนใบหน้าเสด็จพี่สุริยนต์เสด็จพี่สนธยามิได้เป็นคนกระทำเพคะเสด็จอา
แล้วใครกระทำ ใคร
ชายที่ชื่อว่าหนานอินตาเพคะ
หนานอินตา
เพคะ
เอ๊ะ ใครกันเพคะเจ้าพี่เจ้าพี่ทรงรู้จักหรือเปล่าเพคะ
ไม่รู้จักจ้ะ
ใครในสถานที่นี้รู้จักหนานอินตาไหมฮะไม่มีใครรู้จัก อ๋อ ก็ใช่น่ะสิ ก็เจ้าทั้งสองคนเนี่ย เป็นพระคู่มั่นกัน ก็ถูกแล้ว ที่จะต้องเข้าข้างกันเป็นเรื่องธรรมดา สุริยนต์
พี่ค่ะ
เจ้านี่จำไว้นะ เจ้านี่เกิดมาบุญน้อยนัก ไม่มีพวกไม่มีฝูงกับเขา เจ้าพี่ไปคะดูสิ
อุบล
ทุกๆคนรังแกลูกหม่อมฉันหมดเลยอ่ะ นี่ก็พวกของเขานี่ก็พวกของเขากันไปหมด แล้วใครแล้วไปคะ ใครที่จะปกป้องสุริยนต์ ถ้าเราพ่อแม่ไม่ปกป้องลูก แล้วใครจะปกป้องหม่อมฉันไม่ให้ลูกหม่อมฉันโดนรังแกหรอกไปคะ
โอ้โหพระน้องท่าน
เอาละเอาละเอาละ
ใจ
นั่งทูล หรือจะสู้นอนทูล จำความได้ ตั้งแต่พระน้องท่าน แต่งตั้งอุบลรัศมีเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายเคยไหม ออกว่าขานการเมืองบ้างหรือเปล่า อยู่แต่ในห้องโกกกันอยู่แต่ในห้อง ประชาชนราษฎร นับร้อยนับล้านครอบครัว มีความทุกข์ความสุขบ้างขนาดไหนเคยทำบ้างไหม
ท่านพี่ก็มีหน้าที่ไม่ใช่หรือ ผู้สำเร็จราชการ
อันไหนจะสู้พระมหากษัตริย์ได้
มันก็ถูก แต่ท่านพี่มีหน้าที่ของท่านพี่ ทหารทุกคน มีหน้าที่ทุกคน ด้วยยามนี้ ถ้าท่านพี่สั่งสอน ผู้เป็นน้องผู้นี้ โดยในฐานะพี่น้อง หม่อมฉันพอรับฟังได้ แต่นี่ ฐานะกำนันมากมาย ท่านพี่มิให้เกียรติ หม่อมฉันเป็นผู้นำ นี่คือพระมเหสี ท่านพี่ยังกล้าหมิ่นเกียรติโดยศักดินาแล้ว ความผิดของท่านพี่ ถ้าหม่อมฉันจะลงโทษ ให้ราชมัน มาตัดหัวท่านพี่ก็ยังได้
ก็เอาสิ ตัดคอพี่ซะเลย จบสิ้นลงไป
ไม่ถึงขนาดแล้วก็ท่านพี่ ใจเย็นๆ เพราะยังไงเสีย เราก็คือพี่น้องกัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน จำเอาไว้ให้ดีนะ ต่อไปจากนี้ ถ้าหม่อมฉันไม่เรียก ท่านพี่ก็อย่าขาน ไม่วาน ไม่ใช้ ก็อย่ามาให้เห็นหน้าอีกจำไว้
พระน้องท่าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหายนะลูกนะ
สงสารลูกเหลือเกินนะคะเจ้าพี่
มัวแต่หลีหง หลงหอย
ท่านพี่
มันคง อร่อย หอยลาย หอยหมีหอยเหม็นเห็นมามากมาย แต่น้องก็ยังหมายมัวเมีย มัวหลงหอยหลอดหอยนางรม สงสัยทั้งดมทั้งเรีย
ท่านพี่ อย่ามากไปแล้ว
มันน่าจะเป็นความจริง
ฟังคำบ่งชี้พี่ชายสำนวน ที่ใช้ ประชด จำต้อง ปกป้องของโปรด หอยเมียนั้นสด ไม่เสีย
ไม่พ้นหอย
ห่อหมกใส่หอย อร่อยทุกหอ
ใช่
อยากจะ เข้าหอกินหอย กินเมื่อไร อร่อยอร่อย
นึกแล้ว
เสียไม่น้อย เลยเนี่ย พี่อย่ามา พูดจามินมิน ที่น้องชอบกินหอยเมีย
นั่นสิ นึกแล้วไม่ผิด
เข้าใจประชดนะท่านพี่
มาพูดเรื่องหอย พลอยเสียหาย อาหาร ที่ชายชอบหา ไม่ว่าที่ไหน ชายทั่วหน้า ชอบกินชอบค้า ชอบเคีย ถ้าหอยนางรมต้องสุราษฎร์ หรือ ว่าที่หาดหัวหิน ก็เหมือนหอยหมี ที่ยมิน
อันนั้น หอยอะไรนะ